สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเซลจอนขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์สาขา สอง นะครับวันนี้ขอเสนอ อาร์ สาม ปี สองพันสิบแปด ตัวนี้ได้เป็นโฉมใหม่เรียบร้อยโช้คหน้าได้เป็น upside down นะครับผม ตัวนี้เป็นชิวแต่งนะครับ ที่อุดกระจกแต่งนะครับผม ตัวนี้มีปลอกแฮนด์แต่งให้ด้วยนะฮะ มีกันรอยถัง ตัวนี้รถเพิ่งเข้าใหม่สภาพสวยมากๆ ได้เป็นท่อ aero ไฟเลี้ยวหลังแต่งนะครับ ตัวนี้ไฟเลี้ยวไฟหน้าแต่งเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะครับ รถสภาพสวยมากเพิ่งเข้าใหม่เลย เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันครับ ท่อ aero อย่างลั่นเลยฮะ ผมจะบอกให้ โอ้โห โคตรสุด ผมบอกเลย ราคาเงินสดคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท ผ่อนอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาท สี่สิบแปด งวด ถ้าลูกค้าสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สาม สอง สาม ห้า สาม ห้า แปด หรือสามารถเข้ามาชมรถได้ที่หน้าร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์สาขา สอง นะฮะ วันนี้สวัสดีครับ